สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับเราจะมาเปิดกล่องของเล่นกัน ว้า <laughs> ดูสิครับอันนี้เป็นยูวัวนะครับวัวกระบือเอ้ยไม่ใช่เป็นเจ้าวัว แต่เป็นเจ้าสีส้มนะครับปกติเราจะมีแต่สีขาวกันนะครับ อันนี้เป็นวัวสายพันธุ์ใหม่นะครับ สายพันธุ์ตลาดสำเพ็งนั่นเองนะครับซื้อมาจากตลาดสำเพ็ง ในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะครับ ก็ ไปซื้อใน Shopee Lazada ในสื่อออนไลน์ได้นะครับตัวละร้อยกว่าบาท ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นช้างดึกดำบรรพ์ mammoth ตัวนี้เป็นเจ้า turtle เป็นเจ้าเต่า เต่าแบบชนถอยนะครับมีลูกอยู่ด้านหลังด้วย ส่วนเจ้าตัวนี้คือเจ้า ไดโนเสาร์นี่วิ่งคู่กันเลยครับเป็นไดโนเสาร์แบบมีปีกเหมือนกันครับ ตัวนี้เห็นกลไกเฟืองด้านในด้วย มาครับอีกหนึ่งตัวเป็นเจ้าตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มขึ้นมาอีกไซส์หนึ่ง เจ้าไทแรนโนซอรัสสีเขียวและเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้า monkey ตัวนี้คือ Pikachu แบคคิโอซอรัสไดโนเสาร์คอยาว Kingkong คู่ต่อสู้ กับเจ้าทีเล็กนั่นเอง โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye